คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมคนขายดีถึงขายดีสุดๆเพราะเขาไม่โกหกตัวเอง เพราะเขามีจิตที่ไม่หลอกใคร แต่บางคนขายไม่ดีขายไม่ได้เพราะจิตเขากำลังหลอกตัวเองอยู่ บางคนเปิดสินค้าไปขายไม่ได้เลย เห็นขายอยู่นะเห็นออกมาแต่ ไม่ได้ใช้จิตทำ ออกมาทำเพื่อความอยากขายได้อยากขายดีเหมือนคนอื่นแต่ไม่ใช้จิตทำจิตคืออะไรจิตก็คือความเชื่อของเรา ว่าเรากินแล้วดีจริงเราสามารถ present ได้บอกได้ว่าเฮ้ยมันโอเคกับฉันยังไงแชมพูใช้แล้วผมฉันดียังไงแป้งใช้แล้วหน้าฉันเป็นยังไงชากินไปแล้วฉันรู้สึกยังไงฉันนอนหลับไหมฉันปวดท้องไหมฉันอะไรไหมต่างๆเงี้ยค่ะบอกตัวเองก่อนเพราะจิตมันเชื่อคุณเชื่อไหมคุณเล่าอะไรให้ใครฟังหรือคุณพูดอะไรกับใครจิตมันไม่หลอก จิตมันไม่หลอกตัวเองและจิตมันไม่หลอกใครพอจิตต่างไม่หลอกตัวเองและจิตไม่หลอกใครคุณไม่ต้องห่วงค่ะสินค้าคุณไม่มีวันพอขายเหมือนครู สินค้าครูไม่เคยพอขายเพราะครูไม่เคยหลอกตัวเอง กินดีบอกว่าดีถ้าไม่ดีไม่ทำ ไม่ดีไม่ทำไม่ปล่อยออกสินค้าครูหนึ่งตัวใช้เวลาเป็นปีตอนนี้ยาสีฟันครูขาดมาเกือบปีละ จริงไหมคะยาสีฟันครูขาดมาเป็น 6-7 เดือน8 เดือนแล้วนะคะยาสีฟัน บอกแล้วนะว่าถ้าเกิดไม่ได้ของเดิมไม่ได้ของดีไม่ได้ของที่ครูสั่งครูไม่ทำต้องหาให้ครูให้ได้ต้องเอาแบบเดิมแบบใหม่ไม่เอา นะคะถ้าอะไรที่มันดีอยู่แล้วมีคุณภาพอยู่แล้วไม่ต้องมาเปลี่ยนให้ครู ครูไม่เอา คุณเชื่อไหมว่าครูโดนเร่งขนาดไหนครูโดนแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะมาวะนู่นนี่นั่น จ่ายเงินไปแล้วนู่นนี่เราไม่โกงค่ะแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเงินคืนเรายินดี เพราะถ้าไม่ดีครูไม่ขายมาตรฐานนั่นคือความเป็นเรา ครูจึงบอกว่าวันนี้คุณจำได้ไหมว่าคุณเป็นใครคุณต้องการอะไรคุณมาขายออนไลน์ทำไม คุณอยู่บนโลกนี้ทำไมหนึ่งคุณอยากมีเงินคุณอยากรอดเหมือนครู อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ สองเราอยากแข็งแรงแข็งแรงของเราในที่นี้คือณวันนี้ค่ะอนาคตเราไม่รู้หรอกค่ะครูก็ไม่รู้ว่าอนาคตอะค่ะกรรมของครูอะไรมันจะมาถึงครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่เราจงมีความสุขในเวอร์ชั่นที่เราเป็นณปัจจุบันสามหลังจากที่เราสุขภาพดีแล้วหลังจากที่เรามีเงินแล้วหลังจากที่เราแบบว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์เราต้องการอะไรต่อไปนี่แหละค่ะคือเราต้องรู้เหมือนที่พี่ลุงบอกว่ารู้เราแล้วรู้เขา นะคะรู้เราเนี่ยทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่า คุณเข้ามาทำไม เราต้องรู้เราก่อนอยู่แล้วค่ะครูเข้ามาทำไมเพราะครูไม่แข็งแรงครูป่วยหนักนะคะผ่าตัดไม่ได้แล้ว สอง ครูต้องการหมดหนี้ครูต้องการเงินครูต้องการอยู่รอดครูต้องการความเป็นอิสรภาพ ได้หมดแล้วค่ะ ได้แล้ว สามครูต้องการคนที่มาทำธุรกิจกับครูมีชีวิตที่ดีขึ้น มันหลอกจิตไม่ได้ จิตนี้มันหลอกกันไม่ได้ ครูไม่รู้ว่าครูส่งออกไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีคนรับได้กับรับไม่ได้คนรับได้จะรู้เลยว่าครูจริงใจคนรับไม่ได้จะบอกเลย มันก็เหมือนกันหมดแหละไอ้พวก เจ้าของแบรนด์น่ะหรืออะไรแบบประมาณนี้ค่ะ ทุกอย่างมันใช้จิตนะคะการขายไม่จำเป็นต้องเราต้องเหมือนใครอะค่ะ ครูเชื่อว่าชีวิตของครูมันไม่ได้ยาวมากนักนะคะแต่มันต้องมีคุณค่า วันนี้ครูรู้ค่ะครูเป็นเจ้าของแบรนด์ครูต้องดูแลลูกครูต้องดูแลพวกคุณครูต้องดูแลทุกคน ตัวเล็กตัวน้อยครูไม่สนใจครูรู้แค่ว่า ครูอยากให้เขารอดเขาตัวเล็กเพราะเขาอาจจะไม่ได้มีต้นทุนเท่าเรา เขาอาจจะไม่มีทุน เขาอาจจะยังทำอะไรไม่เป็นเขาอาจจะอายุเยอะเขาอาจจะยังไม่เจอแม่ทีมที่ใช่หรือตัวเขาเองอาจจะยังไม่ได้เปิดใจมากพออะไรก็ตามอะค่ะ เพราะฉะนั้นครูต้องรู้ค่ะว่าวันนี้ครูทำอะไร นะคะครูจึงออกมานั่งไลฟ์ถามว่าครูจำเป็นต้องไลฟ์ไหมครูจำเป็นต้องไปเชียร์พี่น้องไหมครูจำเป็นด้วยเหรอจริงๆไม่จำเป็นเลยนะครูบอกให้ เราจะพาผู้คนประสบความสำเร็จไปกับเรา นี่คือสิ่งที่ครูไม่เคยลืมเหมือนที่พี่ลุงพูดเป๊ะรู้เรา รู้เขารู้ธรรม รู้เรา ว่าเรามาจากคนที่เป็นหนี้เรามาจากคนที่ใช้เงิน0 บาทเรามาจากคนที่สุขภาพไม่ดีเลย เรามาจากคนที่มาหาเงินในโลกออนไลน์เรามาจากคนที่ไม่มีคนรู้จักเลยเรามาจากคนที่หน้าตาดูไม่ได้เลยเหมือนคนป่วยจะตายเลยแบบนี้ จำให้ได้ว่าเราเป็นใคร พอเรารู้แล้วว่าเราเป็นใครไปรู้เขาบ้างทีนี้ นะคะรู้ว่าเราจะทำอะไรทีนี้เราขายอะไรแล้วเรามาทำตำแหน่งอะไร วันนี้มาขายออนไลน์ แต่ไม่ขายเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคน จงรู้ว่าคุณต้องการอะไรและทำมันให้มากพอ